Welcome to Feedpod.
J-POP Street ถนนเส้นนี้มีแต่ J-POP
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ J-POP Street ซีซั่น2 ถนนเส้นนี้มีแต่ J-POP เย็นๆ วันศุกร์ก็มาเปิดร้านกัน ตอนนี้ก็มานั่งพร้อมกับพี่มิน แอดมิน ANuBiS Raibu House 19 เหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาอีกรอบหนึ่งแล้ว
ในรอบหนึ่งอันนี้นั่ง standby เลยเหมือนรู้งาน เหมือนรู้กันว่าเราจะต้องมาป้ายยาในช่วงนี้ J-RECOMMend วันนี้เป็นศิลปินไหนดีครับพี่
ยังเป็นเสียงผู้หญิงอยู่แล้วกันเพราะว่า2เทปก่อนหน้านี้คือเสียงผู้หญิงเนาะแต่ว่าวันเนี้ยไม่เปิดหน้าเหมือนกันแต่ว่ามีตัวอวตารเพราะว่า
Virtual ว่างั้นแหละ
เราจะพาเข้าสู่โลก virtual
แน่
ผู้ฟังอาจจะยังไม่เคยได้ยินเพราะว่าเขาไม่ได้เรียกตัวเองว่า VTuber ครับเขาเรียกตัวเองว่าเป็น V-Singer
ปกติเนี่ย ถ้าศิลปินแบบ virtual ที่เขาออกมา เขาก็ต้องมีแบบทำไลฟ์ออกมาด้วย แล้วก็ทำคลิปออกมาด้วย แล้วก็มีร้องเพลงมี cover แล้วก็ออกผลงานเพลงมา ทุกอย่างมันจะเป็น VTuber หมดเลยถ้าเป็นในบ้านเรานะ
สำหรับญี่ปุ่นอ่ะผมมองว่าเขามองว่า VTuber อ่ะมันคือแบบความเป็นวาไรตี้
อืม
คือสามารถแบบเล่นเกมก็ได้พูดคุยก็ได้ร้องคาราโอเกะก็ได้จนกระทั่งแบบออกอีเวนต์จริงๆผ่านจอนี้ก็ได้
อืม
นั่นคือแบบเป็นไอดอลที่อยู่ในโลก virtual แล้วแบบ interact กับผู้คนได้เอาจริงๆอ่ะมันขึ้นอยู่กับทางบริษัทอ่ะจะเรียกว่าอะไรครับเพราะ VTuber มันมาจากคิซึนะไอไงแต่ว่าพอมันเป็นแบบยุคของ VTuber ที่มันบูมๆอ่ะอย่างฝั่งนิจิซังจิอ่ะเขาก็เรียกของเขาว่า Liver นะแต่ก็มันก็คือ VTuber แหละพวกฝั่งคามิสบากิอะไรเงี้ยพวกแม่มดอย่างเงี้ย Virtual with Phenomenon เนี่ยเขาก็จะเรียกว่า
ใช่
Virtual Artist อะไรเงี้ยถ้าเป็นคำที่ระบุในเว็บเขาอะนะทีนี้คำว่าแบบ V-Singer มาจากไหนครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าได้ยินครั้งแรกก็คือจาก HACHI นี่แหละตอนนั้นผมยังรู้จักไอ้ VTuber เลย
เราเข้ามาสู่เรื่องนี้ดีกว่าว่า HACHI ที่พี่มินพูดถึงมาเมื่อตะเกียบเมื่อสักครู่เธอคือใครครับ
อย่างที่บอกครับเป็น V-Singer ก็คือจุดเริ่มต้นเขาอ่ะมันมาจากตัวผู้สวมบทอ่ะเขาสร้างตัวอวตารขึ้นมาไลฟ์เองในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Reality App คือแอปที่แบบเราสามารถสร้างตัวอวตารแล้วก็ขึ้นมาเป็นแบบทำอะไรที่มันคล้ายๆ VTuber ได้อ่ะเขาเริ่มจากตรงนั้นด้วยตัวเองในปี 2019 ก่อนที่แบบว่าเขาจะแบบถูกแมวมองมาชักชวนคือ CEO ค่ายอ่ะ CEO ค่ายของเขาคือไอ้ค่ายเขาชื่อ RK Music มาชวนที่ระหว่างเขาไลฟ์เลยแบบผมไม่รู้เขาทำกิจกรรมอะไรตอนนั้นนะแต่ว่าผมเดาว่าแบบคงร้องเพลงเพราะอ่ะก็เลยแบบชวนนะมาเป็น V-Singer ไหมมาเป็น VTuber ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยได้เดบิวต์ในเดือนมีนาคมปี 2020 กับเพื่อนร่วมรุ่นอีกคนนึงที่ยังอยู่ในค่ายเหมือนกันชื่อว่าคุณเอ็นมารูริก็เป็น V-Singer อีกคนนึงคือ2คนนี้เขาจะมารวมทีมกันไม่ได้จะเรียกเป็นชื่อรุ่นหรือเป็นชื่อ unit ดีแต่เอาเป็นว่าแบบพอเดบิวต์มาแบบเป็นพวกแรกอ่ะเขาจะเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็น Live Union มันก็เป็นคล้ายๆชื่อรุ่นเนี่ยก็คือ
อืม
Live Union อ่ะก็จะเป็นบริหารโดยบริษัทย่อยของ Reality ที่บอกไว้ว่าชื่อ RK Music เมื่อสักครู่นี้ก็คือเขาเป็นเครือเดียวกัน อธิบาย Reality นิดนึงไอ้ Reality อ่ะมันคือเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเป็น Metaverse มันเป็นบริษัทที่เกิดจากการลงทุนของบริษัทใหญ่ที่แบบผมพูดชื่อแล้วแบบเกือบทุกคนน่าจะรู้จักก็คือโคดันชะที่เป็นมังงะการ์ตูน
อาคุณ
นิตยสารอะไรพวกเนี้ย กับ King Record ถ้าบ้านเราก็คงรู้จักชื่อ King Record จากแบบเป็นสังกัดที่ออกเพลงให้ AKB48 อะไรประมาณเนี้ย HACHI เขาเป็นนักร้องประเภท R&B มีน้ำเสียงที่แบบนุ่มนวลชวนฟังมีความใสแต่ก็สามารถแบบร้องแบบที่แหบนิดๆได้ทักษะการร้องเพลงเขาถือว่ายอดเยี่ยมมากเคยแบบประกวดร้องเพลงในรายการที่เอา VTuber มาประกวดร้องเพลงชนกันอ่ะโฮชิมาจิซุยเซเขาเป็นพิธีกรเป็น host จัด
ครับ
ตอนนั้นอ่ะเป็น episode แรกของรายการ HACHI เนี่ยก็เข้าประกวดด้วยได้ที่2
อืมมีความสามารถอยู่นะ
ก็ถือว่าใช่ๆก็ถือว่าเป็นแบบตัว top ของการร้องเพลงในสาย virtual แล้วกันคนหนึ่งเพลงช่วงแรกๆของ HACHI อ่ะเขาก็จะแบบร่วมงานกับนักแต่งเพลงโวคาลอยด์บ้างตั้งแต่เพลงอิสระในอินเทอร์เน็ตหลายๆคนนะครับเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นกันแต่ถ้ามีคนคุ้นๆคนหนึ่งก็เป็นคุณมิกิโตะพี
ครับ
คนที่ตามไปโวคาลอยด์จะรู้จักเพราะเขาดังในสายโวคาลอยด์จนวันหนึ่งเขามาเจอนักแต่งเพลงที่ผมก็ไม่รู้จักมาก่อนไม่รู้ไปเจอจากไหนเขาชื่อว่าคุณอุมิโนะมิสึทามะตอนนั้นคือยังไม่รู้จักเลยเขามาร่วมงานกันในเพลงที่ชื่อว่าฮาจิกัตสึโนะโฮตารุผมว่าเพลงนี้เป็นเหมือนกับจุดเปลี่ยนใหญ่จุดเปลี่ยนหนึ่งของ HACHI ที่แบบว่าทำให้เขาแบบเป็นที่รู้จักแล้วก็ฉายแสงขึ้นมาเพราะว่าเพลงมันโคตรเพราะคอนเซปต์ของเพลงนี้ไม่รู้เขาตั้งใจหรือเปล่าคือคำว่า HACHI อ่ะมันมี2ความหมายเป็นคำพ้องเสียงกันแต่คนละคันจิกันก็คือฮาจิที่จะเป็นเลข8ก็ได้
อืม
อีกคำหนึ่งก็คือเป็นฮาจิผึ้งตัวของ HACHI เนี่ยเขาก็จะแบบมีกิ๊บหนีบผมเป็นรูปเลข8เป็นสัญลักษณ์เขาแล้วก็มาสคอตของเขาก็จะเป็นผึ้งแฟนคลับเขาก็ชื่อว่า Bees Bee ที่แปลว่าผึ้งอะครับ
อืม
มันก็จะแบบเชื่อมโยงกับเลข8กับผึ้งไปเรื่อยๆอ่ะอย่างไอเพลงฮาจิกัตสึโนะโฮตารุเนี่ยก็คือมีความหมายว่าแบบเป็นหิ่งห้อยในเดือน8
ครับ
มันเป็นเพลงที่ออกในเดือนสิงหาคมเดือน8ก็คือมันเล่นกับชื่อเขา
อ๋อ
ความสำเร็จของเพลงเนี้ยทำให้ HACHI เขารู้สึกว่าเคมีตัวเองอ่ะเข้ากับคุณอุมิโนะเขาก็เลยเลือกที่จะแบบให้คุณอุมิโนะแต่งทุกเพลงในอัลบั้มแรกของเขาที่ชื่อว่า Midnight Blue ออกในปี 2022 ครับชุดนั้นก็คือผมแบบชอบทั้งชุดก็คือถ้าเกิดจะให้แนะนำเพลงแบบไม่จำกัดอ่ะผมจะแนะนำแบบทั้งชุดนี้ทั้งชุดแน่นอนอ่ะ
ทางอัลบั้มนี้เลย
เป็นส่วนหนึ่งแล้วยังไม่หมดนะ แต่คือแบบในที่เลือกมาจะมีชุดนี้ทั้งชุดแน่นอน
<laughs> อืม
เหมือนกับว่าเขาก็เห็นว่าการที่ออกเพลงเดือน8อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแบบเป็นเพลงที่ให้ความรู้สึกว่าเป็นช้างแล้วก็มีกลิ่นอายของความเป็นเทศกาลหน้าร้อนในต่างจังหวัดอะไรเงี้ยมันจะมีเสียง synth เสียงเอฟเฟกต์ในเพลงอ่ะแต่ว่ามันคือมันให้บรรยากาศของความเป็นหน้าร้อนยามค่ำคืนในชนบทเอาอย่างนี้แล้วกัน
ครับ
มันก็เลยเกิดเป็นภาค2ของเพลงเดือน8ผมไม่รู้ว่าเขาตั้งใจให้มันเป็นภาค2หรือเปล่าเขายังใช้บริการคุณอุมิโนะเนี่ยแต่งเพลงอยู่ชื่อเพลงว่าแบบนัตสึโทโร่ก็คือหมายถึงตะเกียงโคมไฟที่มันแบบถือแล้วก็มันห้อยอยู่แล้วก็มันมีเราจุดไฟข้างในแล้วข้างนอกมันเป็นกระดาษขาวๆบางๆอะครับ
อ่า
แล้วมันก็จะส่องแสงนวลๆออกมา
ตอนนั้นเราถือไปอะไรอย่างงี้
ไม่รู้ใช่ๆนัตสึโทโร่ก็จะเป็นเพลงให้ความรู้สึกแบบคล้ายๆเราเดินอยู่แบบริมทะเลของชายหาดในชนบทแล้วก็แบบถือโคมไฟเดินอยู่อะไรประมาณนี้สักอย่างหนึ่งอะเราฟังแล้วแบบถ้าเราดู MV ประกอบอะเราจะแบบพอจินตนาการภาพออกหรือถ้าเราแบบเคยดูอนิเมะที่มันแบบถ่ายทอดบรรยากาศอย่างนั้นมาเราจะรู้สึกว่าเข้าใจว่าเขาสื่อ image แบบไหนโดยอัลบั้มที่2เนี่ยเขาไม่ได้ ใช้บริการคุณอุมิโนะอย่างเดียวแล้ว เขาใช้แค่บางเพลง แล้ววันที่2เนี่ยเขาเปิดตัวนักแต่งเพลงคนใหม่ที่ชื่อว่า TT ครับ เขียนได้เหมือนกันนะ TEE แล้วก็เว้นวรรค TEA TT เนี่ยคือเป็นดูโอมาจาก
TT
unit วงดนตรีที่ชื่อว่า The Den The Den เป็นวงของค่ายโซนี่ครับ เป็นคนที่ทำเพลงให้กับนักร้องของวงนี้ร้อง ก็คือเขาเป็น unit 3คนแต่งเพลง2คนนะพูดง่ายๆเหมือนกับไทโยริอ่ะ
อืม
TT จะประกอบไปด้วยนักแต่งเพลงหญิงชื่อว่าคุณยักโกะแล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งเป็น sound producer ชื่อคุณชินตะสองคนนี้เขาจะเข้ามาจับคู่กันแต่งเพลงให้กับ HACHI ชุดนี้มี8เพลง TT ทำไปสัก4เพลงอุมิโนะเหลือ 2เพลงส่วนเพลงที่เหลือก็ได้ศิลปินดังเป็นศิลปินเดี่ยวผู้ชายที่ค่อนข้างดัง2คนก็คือคุณซาซาโนมารีกับฮารุโนะคนฟัง
ไม่ครึ่งเลย
J-pop แบบประมาณนึงหน่อยอาจจะรู้จักอัลบั้มแรกอ่ะผมว่าดีทุกเพลงเลยนะ
อืม
แต่ว่าผมชอบอัลบั้มที่2มากกว่าอีกเพราะว่ามันได้ความหลากหลายก็คือมันมีทั้งเพลงที่แบบมีความเป็นคุณอุมิโนะที่ผมแบบชอบมากๆอยู่แล้วพอคู่ TT ก็เข้ามามันก็แบบได้ sound ใหม่ๆเข้ามารวมถึงเพลงที่ฮารุโนะกับซาซาโนมาริแต่งด้วยมันทำให้ชุดนี้แบบมีความหลากหลายแต่ว่าค่อนข้างกลมกล่อมก็ชุดนี้ก็ดีทุกเพลงอยู่แล้วถ้าจะให้ผมเลือกแบบไม่จำกัดก็คือเลือกชุดนี้มากับชุดแรกอะเอามาให้หมดเลย
ครับ <laughs>
ก่อนที่ต่อมา HACHI major debut กับค่าย King Record ทำให้เขาได้ไปเป็นแขกรับเชิญในอนิเมะเรื่องนึงหลายคนรู้จักถ้าพูดชื่อแล้วอะชื่อเรื่องภาษาไทยอะชื่อว่าแมงกะพรุนว่ายน้ำตอนกลางคืนไม่ได้หรอกนะ
อืม
คือมันจะมีตอนนึงที่พูดถึงนักร้อง virtual เขาก็จะมาเป็นแบบเป็น cameo ออกมานิดนึงอะผมไม่บอกกันนะออกตอนไหนก็คือไปดูกันเอง
ปล่อยให้ไปงมกัน
ใช่ๆแต่ว่าเสียดายที่ HACHI เขาไม่ได้ทำเพลงประกอบเรื่องนี้พอเขาเข้ามาอยู่ King Record แล้วเขาก็แบบทุ่มทำอัลบั้มอยู่นานเลยเขากลายเป็นว่าแบบปกติอ่ะเขาจะออกเพลงที่ใช้คุณอุมิโนะแต่งอ่ะทุกเดือน8มันจะออกมา3ปีติดเลยแต่พอเหมือนกับกำหนดการอะไรต่างๆอ่ะมันกลายเป็นมัน delay ไงก็ไม่รู้เดือน8ก็กลายเป็นออกเพลงอื่นแทนที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย
อืม
เป็นเพลงชื่อว่า Dust อะครับเพลงประกอบอนิเมะแบบอนิเมะอินดี้แบบตอนสั้นไม่กี่นาทีอะเป็นเกี่ยวกับหมาฮาจิโกะแล้วก็ไอเพลงที่คุณอุมิโนะแต่งอะที่ปกติต้องออกเดือนสิงหาเลื่อนอะปล่อยให้ฟังอะเดือน9หรือว่าเดือน10อะไรผมจำไม่ได้แต่ว่าไม่ได้เป็นเพลงช้าเหมือนเดิมแล้วเหมือนกับเป็นเพลงมีจังหวะนิดนึงอะเหมือนกับว่าไหนๆก็ออกไม่ตรงแล้วก็เปลี่ยนโทนแม่งไปเลยอะไรอย่างงี้เปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าผมฟังรวมๆแล้วมันก็ยังแบบ
เออ
ยังเป็นคุณอุมิโนะอยู่อะคือยังเป็น sound แบบที่ชอบอยู่
จุดเด่นของ HACHI นะฮะเท่าที่ผมจับสังเกตได้ก็คือเรื่องราวของการคุมธีมของตัวเองคือเปรียบเสมือนตัวเองเป็นผึ้งเพราะมันพ้องเสียงกันคุมธีมแบบปล่อยเพลงเดือน8อะไรเงี้ยมันก็ตรงกับ HACHI เหมือนกันคือแบบโอ้โหผมฟังผมก็ไม่ได้คิดอะไรขนาดนี้นะนึกไม่ถึงเหมือนกันว่าจะมีธีมแบบนี้อยู่
ค่อนข้างที่จะแบบมีกิมมิคแอบอยู่นิดนึง
แต่ในเมื่อพี่มินบอกว่ามันดีกันหลายอัลบั้มขนาดนี้เพลงที่พี่มินจะป้ายยานะครับของ HACHI จัดมาเลยดีกว่า
ผมอยากเปิดด้วยเพลงเร็วชื่อว่า Honey Bee อยู่ในอัลบั้มที่2เพลงนี้เป็นเพลงที่เหมือนกับทำมาเพื่อแฟนคลับเพราะแฟนคลับเขาชื่อว่า B ก็จะหมายถึงว่าแบบเป็นเหล่า bee ที่รักของ HACHI ก็ได้อะเพลงนี้เป็นเพลงเร็วที่เปิดมาด้วยแบบเสียงร้องของ HACHI เสียงร้องแบบสดใสเลยแล้วก็มีกีตาร์โปร่งเพราะมากคลอไปกับจังหวะกลองที่คล้ายๆกับจังหวะกลองมาร์ชอะตึกตึกตึกโป๊ะตึกโป๊ะตึกโป๊ะอะไรประมาณสักอย่างนี่แหละ
เออเออมันสดใสมากดนตรีมันสดใสจริง
อยากให้ฟังเพลงนี้เป็นเพลงแรกเพราะว่าคิดว่าแบบทุกคนต้องรักเพลงนี้อะเพลงส่วนใหญ่เขาก็เป็นเพลงช้า
อืม
แต่เพลงนี้คือแบบเป็นเพลงเร็วที่ผมรู้สึกว่าโอ้โหดีว่ะดีมากอาจจะไม่ใช่เป็นเพลงที่แบบโชว์ลูกคอ R&B อะไรขนาดนั้นมากอะแต่ว่ามันมีจังหวะที่แบบโจ๊ะผสมกับจังหวะกลองมาร์ชนิดๆมีเมโลดี้ที่ติดหู sound ต่างๆที่แบบฟังแล้วมันสว่างไสวไปหมดอะคือมันเป็นเพลงที่แบบโอ้โหไม่รู้จะ positive ยังไงแล้ว
อืมมันเป็นเพลงที่สว่างมาก
ผมว่าแบบ ถ้าเกิดดู MV ไปด้วยอะแบบอยู่ในแบบสวนดอกไม้ทุ่งดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ้โหงดงามมากคือเป็นเพลงที่แบบฟังแล้วใจฟูแล้วกันเอานึกคำไม่ออก
อืม ครับ
เพลงต่อมาครับหักมาเลยเมื่อกี้เพลงสดใสแบบ positive เต็มที่คราวนี้มาแบบเป็นบัลลาดใช่เป็นบัลลาดที่แบบดราม่าที่สุดเพลงหนึ่งของ
อันนี้หักอารมณ์เลย
HACHI อะมันจะมีท่อน Hook ที่แบบ fade ดนตรีออกไปแล้วก็แบบยกให้เสียงเขาเด่นขึ้นมาในท่อน Hook อะ
ผมใช้คำว่าเท่เลยนะกับการที่เขาใช้เทคนิคอะไรอย่างนี้
เท่เพลงมันเท่ ค่อนข้างเท่ด้วยชุดนี้ทีทีแต่ง4เพลงเพลงนี้เป็นหนึ่งในนั้นเราไม่ได้กลิ่นความเป็นทีทีสักเท่าไหร่เพราะว่าแบบผมฟังวงผมก็ฟังไอเดวงเดอะเดนของเขาเหมือนกันอ่ะมันดูแบบค่อนข้างต่างว่ะรู้สึกว่าแบบเพลงนี้ดีแล้วก็ชอบไม่จะเกี่ยวกันเลยวะเอาไปชอบแล้วกัน
เรียกว่าเป็นแนวที่ทีทีฉีกมาก
เออใช่ๆพูดอย่างนั้นได้แบบทีทีแบบว่าเขาฉีกจากแนวที่เขาทำในเพลงอื่นด้วยแล้วก็ทำในวงเขาด้วยอ่ะ
อืม
เพลงนี้มันเลยค่อนข้างแบบฟังแล้วโดดเด่น
ชื่อเพลงว่า
Manazashi ครับเกือบลืมชื่อเพลงแล้วนะถ้าเกิดไม่ทักอ่ะ
อืม <laughs>
เพลงที่3 Itsumademo ครับ
อ่า
อันนี้คือแบบผมว่าค่อนข้างแบบมีลายเซ็นของทีทีมันไม่ได้เป็นเพลงช้าซะเดียวแต่มันเป็นเพลง R&B ที่แบบมี beat นุ่มๆ beat ตุบๆอ่ะแต่มันสามารถสื่อแบบความรู้สึกว้าเหว่เหงาคิดถึงอะไรประมาณนี้ออกมาได้อ่ะ
อืม
ด้วยการแบบประสานเสียงใสๆของเขากับ sound beat นุ่มๆอ่ะผมมันทำได้ดีมาก
ท่อนฮุกติดหูมากนะถ้าให้ผมบอกอ่ะ
เพลงนี้เป็นซิงเกิลได้เลยอ่ะ
อืม
ดีดีมากอ่ะมันนอกจากติดหูแล้วคือผมว่าแค่ฟังเสียงเขาเอาแค่แบบน้ำเสียงอย่างเดียวก็โอ้โหโคตรเพราะอ่ะ
เพราะ
เพลงต่อมาเพลงที่4 Sora ga Matteru ครับค่อนข้างแบบเริ่มมาแบบสงบสงบนิ่งหน่อยนึงเหมือนกับเสียงเคาะอะไรสักอย่างอ่ะนุ่มๆเสียงร้องกับ beat อ่ะมันค่อยๆแบบมาพร้อมกันแล้วมันก็จะค่อยๆแบบ build up build up ไปเรื่อยๆท่อนฮุกมันจะมีความดึงดราม่านิดนึงอ่ะเพลงนี้มันมีท่อนสุดท้ายที่แบบเป็นการเป็นท่อนทิ้งท่อนฮุกอ่ะที่เขาร้องชื่อเพลงอ่ะ Sora ga Matteru เนี่ยใจละลายอ่ะเข่าทรุดใช้คำว่าเข่าทรุดเลย
<laughs> ครับเขาสุดเลย
ตอนที่ฟังครั้งแรกอาจารย์ได้แบบโอ้โหฟังท่อนนี้แล้วเผลอเอามือจับหัวใจตัวเองเลยอะจับว่าแบบหัวใจเราเต้นให้กับเพลงนี้อันนี้พูดจริงไม่ได้โอเวอร์
โอ้ย ขนาดนั้น
คือมันอินขนาดนั้นเลยนะครั้งที่ฟังแรกๆอะนะตอนที่แบบอัลบั้มนี้มันออกก็ผมเปิดฟังทีละเพลงอะผมมาถึงเพลงนี้แล้วมาถึงท่อนนี้อื้อหือแบบเผลอยกมือขวาขึ้นแบบโอ้ชินโซซาซากิโยไม่ใช่
อืม <laughs> ไม่ใช่แล้วกดผิดอันละเรียกว่าเป็นเพลงที่ต้องใช้คำว่าเพราะจับใจ
เออมันใช้คำนี้ก็คงจะได้เพราะจับใจมันจับใจจริงๆเลยอะเราไม่รู้ตัวนะเราเผลอยกมือขึ้นมาแตะวัดเสียงหัวใจดูว่าหัวใจตัวเองเต้นแรงแค่ไหนกับท่อนนี้
อืม
ยังเหลือซีรีส์เดือน8อยู่นะพูดรวบแล้วกันซีรีส์เดือน8ก็คือเพลงที่คุณอุมิโนะแต่งให้แล้วก็ปล่อยในเดือนสิงหาคมก็จะมีไอ้ฮาจิคาสึโนะโฮตารุนะครับเพลงบัลลาดบาดใจปีถัดมาก็คือหิ่งห้อยเดือน8อย่างเงี้ยเพลงแบบบรรยากาศแบบกลางค่ำกลางคืนอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้ามีเสียงหิ่งห้อยล้อมรอบรายล้อมตัวอะไรเงี้ยบรรยากาศแบบบ้านนอกยามค่ำคืนน่ะมาจนกลายเป็น Natsutourou เพลงที่แบบทำให้เรานึกถึงเรียกว่าเป็นไงเป็นช่วงงานเทศกาลในชนบทของหน้าร้อนที่แบบเราถือตะเกียงโคมไฟอะครับผสมผสานกับ sound ดนตรีญี่ปุ่นด้วยมีความแบบบรรยากาศญี่ปุ่นเก่าๆอะไรเงี้ยซึ่งแบบเขาทำได้ดีมากๆครับคุณอุบิโนะแบบเพลงนี้คือ
อืม
masterpiece ของเขาเลย Bii-dama ครับ Bii-dama นี่คือแบบแปลว่าไข่ผึ้งหรือเปล่าผมไม่เคยแปลคำนี้ก็คือทามะก็คือไข่อะครับแล้วก็ bee ก็คือผึ้งใช่ไหม
อืม
แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาจะตั้งใจเล่นคำนี้หรือเปล่าเพราะว่ามีกลิ่นอายของความเป็นหน้าร้อนชนบทในยามค่ำคืนแต่3เพลงนี้เป็นบัลลาดในโทนเดียวกันที่แบบโอ้เพราะทุกเพลงต้องฟังหมดเลยครับ
ครับนอกจากเพลงที่พี่มินป้ายไปแล้วก็เหลืออีกหลายเพลงอีก
basic เลยคือ2อัลบั้มแรกส่วนอัลบั้ม major ไว้ทีหลังก็ได้ไว้ชอบ2อัลบั้มแรกก่อน
อยากเริ่มต้นก็2อัลบั้มนี้นะครับหรือ เอาแบบรวบรัดนะครับก็7 เพลงเมื่อกี้นี่แหละนะครับที่แนะนำไป
ครับ อัลบั้มชื่อว่า Midnight Blue ครับชุดแรกแล้วก็ชุดที่2ชื่อว่า Close to Heart
เราอยากจะติดตาม HACHI ติดตามได้ทางไหนบ้างฮะ
ง่ายมากเลยครับหลักๆคือช่อง YouTube มีไลฟ์ทุกวัน
ครับ
พูดคุยบ้างคาราโอเกะบ้างส่วนใหญ่จะเป็นคาราโอเกะแล้วก็แบบบางทีอะในช่องอะเขาก็แบบอาจจะลงแบบคลิปคอนเสิร์ตหรือไม่ก็แบบมีจัดคอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ต virtual อะครับ
ครับ
ก็คือแบบเรานั่งดูที่บ้านนี่แหละแต่ว่าคือเราจะเห็นแบบ HACHI มาเต้นมาร้องอยู่ในแบบกราฟิก CG อะครับเออถ้าใครเคยดูแบบพวก VTuber Live อะประมาณนั้นเลยอะ
จะเป็นแบบ3มิติอย่างเงี้ยเป็นเวทีตั้งแล้วก็กล้องมันจะแพนมันจะหมุนไปเรื่อย
ใช่ๆใช่ๆๆ เขาจะมีรายการประจำของเขาอะที่ชื่อว่า Midnight Station น่ะแต่
ๆครับ
Midnight ของเขาอะคือมาตอน4ทุ่มบ้านเราไง
อืม
เออถ้าเราเข้าแบบ channel เขาอะตอน4ทุ่มอะเราจะเจอเขาไลฟ์ตลอดแหละไลฟ์สักอย่างหนึ่งอะไรก็ได้แบบอาจจะร้องเพลงพูดคุยชวนเพื่อนมาคุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ Twitter เขาครับหรือ X ซึ่งก็จะอยู่ใน channel เหมือนกันตรงด้านบนน่ะตรงเรากดเข้า channel เขาแล้วก็มันจะอยู่ตรงข้างรูปโปรไฟล์อะครับก็ฝากไปติดตามกันได้รวมถึงแบบ RK Music ยังมี V-Singer เทพๆอีกเยอะที่ผมอยากพูดถึงแต่ว่าถ้าเลือกคนเดียวคือขอเลือก HACHI ไปแล้วกันเพราะว่าเขาเป็นแบบเบอร์หนึ่งของค่าย
ก็ลองไปติดตามกันดูหรือใครที่ติดตาม HACHI มาก่อนหน้านี้แล้วเป็นยังไงบ้างมาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยข้างล่างอยากจะรู้เหลือเกินออกมาแสดงตัวหน่อยฮะใครที่ชอบฟังเพลงของเธอคนนี้ V Singer ครึ่งเดือน8นี้นะฮะแม่ชื่นชอบอะ <laughs> ชอบในคอนเซปต์เขาเนาะอะไรที่มันเป็นแนวเล่นคำแนวเล่นกับธีมอะไรเงี้ยญี่ปุ่นดูทำได้ดีนะ
เออญี่ปุ่นน่ะชอบเล่นคำกับตัวเลขมากเลยนะ
อันนี้ก็จะเป็นช่วง J-RECOMMEND นะครับมาดูกันว่าศิลปินไหนที่พี่มินจะมาป้ายยาอีกในช่วงนี้ก็รอติดตามกันได้ทุกๆวันศุกร์นะครับใน part แรกนี้ช่วงหน้าครับ J Fandom จะเป็นแฟนดอมไหนมาพูดคุยกันนะครับในร้านกาแฟแห่งนี้สักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ